ราคาของ Bitcoin ตอนนี้วิ่งร่วงลงมาแรงมากๆครับจนมาถึงล่าสุดนะคุณจะเห็นตัวเลขอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่น และหลังจากนี้เนี่ยราคาที่มันดีดขึ้นไปเนี่ยจะส่งผลให้ราคาของ Bitcoin หลังจากนี้เนี่ยจะไปอยู่ที่จุดจุดไหนลองมาดูคลิปคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสองคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Evergrande นะที่ส่งผลกับระบบการเงินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับกลับมาตามที่ใครหลายๆคนรอคอยนะครับหลายๆคนในที่นี้คุณเห็นว่าช่วงนี้ราคาของ Bitcoin จะร่วงลงแบบระนาวกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่หลายๆสินทรัพย์เนี่ยก็ร่วงลงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งผมเชื่อครับว่าหลายๆคนที่ติดตามช่องช่องนี้ครับ Ball Happiness Investor คุณจะอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วหลังจากนี้เนี่ยคุณจะต้องวางกลยุทธ์แบบไหนยังไงดีวันนี้ครับผมจะมาแชร์และแบ่งปันในมุมมองของผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับติดตามกันนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปคลิปนี้นะครับไปจนถึงกด Subscribe นะครับรวมไปถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยากขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากบอกว่าราคาของ Bitcoin หลายๆคนจะเห็นนะว่าราคามันร่วงลงแบบระนาวเลยจนแบบบางคนถึงขั้นแบบเทขายกลัวแล้วกลัวอีกนึกออกไหมแต่ประเด็นที่สำคัญคือแล้ววันนี้เนี่ยจุดตัดสินใจของคุณหรือว่ากลยุทธ์ของคุณตั้งแต่ day one เนี่ยที่คุณเข้าลงทุนเนี่ยคุณลงทุนแบบไหนยังไงแล้วราคาหลังจากนี้เนี่ยตกลงมันจะไปอยู่ที่จุดจุดไหนยังไงกันแน่วันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในมุมมองของผมแต่ขอย้ำนะว่าคลิปคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับเข้ามาลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับทุกการตัดสินใจล้วนจำเป็นต้องมาจากตัวคุณเองครับถ้าวันนี้ครับคุณยังไม่มีความรู้มากพอผมแนะนำว่าให้คุณครับศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดต่อจากนี้กันนะครับโอเคและตอนนี้นะครับผมแสดงให้เห็นอยู่นะครับว่านี่คือราคาของ Bitcoin นะครับผมเปิดผ่าน investing dot com นะครับ time frame ที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้คือ time frame สี่ชั่วโมงนะคุณจะเห็นอย่างที่ผมพูดนะครับว่าราคาตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดที่แท่งแดงๆแท่งนี้ครับราคามันร่วงลงมาถึงประมาณแถวๆ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็แท่งนี้นะครับราคาจุดต่ำสุดอยู่ประมาณ สี่หมื่น ณจุดจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆผมขออนุญาตเปิด indicator เพิ่มเติมนิดนึงนะเป็น อาร์ เอส ไอ ขึ้นมานะครับอ่าพอผมเปิด อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาครับคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างครับว่าเฮ้ยตำแหน่งของกราฟสี่ชั่วโมงตรงนี้ครับที่บริเวณแถวๆ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น ตรงนี้นะกราฟมันร่วงลงไปแถวๆบริเวณ oversold แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับคือ oversold เรียบร้อยแล้วนะถ้าคุณสังเกตดีๆคือมันมีการขายมากจนเกินไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะมีการพลิกตัวกลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้ครับถ้าเกิดผมมาให้ดูตำแหน่งบริเวณตรงนี้นะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะครับให้คุณสังเกตตรงเส้นดีๆนะครับคุณจะเห็นว่ามันมีการชนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกบริเวณนี้เนาะซึ่งอันนี้สมมุติผมตีว่านี่คือครั้งที่หนึ่งนี่คือครั้งที่สองบริเวณนี้เนี่ยมีครั้งที่สามครั้งที่สี่เกิดขึ้น ตรงนี้เนี่ยมีการทดสอบอีก ห้า หก แล้วก็ตำแหน่งนี้อีกหนึ่งครั้งประมาณ เจ็ด ครั้งเนี่ยมันก็เลยบอกได้ครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญอยู่พอสมควรนะครับก็คือบริเวณแถวๆ สี่หมื่น มันก็เลยไม่แปลกที่ราคาของ Bitcoin พอมันชน สี่หมื่น เนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นไปอันนี้คือส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมง และตำแหน่งที่ผมพูดตรงนี้คือ oversold เรียบร้อยแล้ว ผมอยากให้คุณมาดูตำแหน่งที่ oversold ตรงนี้แล้วมันหัน อาร์ เอส ไอ ดีดขึ้นนิดนึงครับ คือคือแท่งเขียวนี้ครับ ผมอยากให้คุณสังเกตแท่งเขียวนิดเดียวนะ ตรงนี้ราคาเปิดของมันอยู่ประมาณ สี่สองศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าสิบ ตรงนี้ราคาปิดของแท่งเขียวอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าสิบหก ถ้าคุณสังเกตเห็นตรงนี้แท่งสีเขียวเนี่ยราคาปิดมันสูงกว่าราคาเปิดของแท่งสีแดงก่อนหน้าแปลว่า pattern ตรงนี้ถ้าเรามองว่านี่คือแนวรับสำคัญนะครับ ตอนนี้มันโชว์สัญญาณของ bullish engulfing นะครับ มันโชว์สัญญาณของ bullish engulfing นั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่จะมีการกลับตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราลองไปดู time frame หนึ่ง day กันบ้างครับ ที่ time frame day ผมขออนุญาตลองลากตำแหน่งนี้ออกมานิดนึงนะ คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าโอ้จริงนะครับ อย่างที่ผมพูดเลยครับ เมื่อตะกี้เนี่ยตอนที่เราดู สี่ ชั่วโมงมันมีการชน เจ็ด ครั้งถึงประมาณตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมาดูตรงนี้คุณจะเห็นว่านี่ครับ มีการชนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเลยไม่แปลกครับว่าแนวนี้คือแนวที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับอ่าเนี่ยชนแล้วชนอีกชนแล้วชนอีกของกราฟ time frame day นึกออกไหมพอมันชนนะตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็เลยทดสอบเป็นแนวที่แน่นหนาพอสมควรอย่างที่คุณเห็น ในขณะที่ค่าของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ คือเข้าสู่โซนที่เรียกได้ว่ายังไม่ oversold นะแต่เข้าใกล้โซนของ oversold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกว่าถ้าเกิดมันมาชนตรงนี้แล้วมันไม่ผ่านมันก็ต้องดีดตัวกลับขึ้นไป หรือแม้กระทั่งอย่าง time frame week นะครับเราลองไปดู time frame week กันนิดนึงนะครับนี่คือตำแหน่งของ time frame week ดูเหมือนว่า time frame week มันก็สะท้อนภาพที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ครับว่านี่ครับนี่คือแนวรับที่มันชนลงมานึกออกไหมแล้วมันก็ทดสอบบริเวณนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกตรงนี้ก็ทดสอบตรงนี้ก็ทดสอบตรงนี้ก็ทดสอบนั่นบ่งบอกว่าแนวนี้คือแนวสำคัญอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยราคาของ Bitcoin มันจะร่วงลงไปอีกหรือเปล่ามันก็ต้องไปเจออีกแนวแนวหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนนะว่าก่อนที่มันจะไปเจอแนวแนวนั้นเนี่ยที่ว่าเนี่ยเออมันต้องผ่านแนวประมาณ สี่หมื่น ตรงนี้ให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้มันยังไม่ทะลุลงมานะมันยังไม่ได้ต่ำกว่าค่า สี่หมื่น นะครับแต่ถามว่ามันมีจุดที่จะต้องมอนิเตอร์หรือกังวลไหมใช่ต้องกังวลอยู่บ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณดูกราฟ week คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็น bearish engulfing การที่เป็น bearish engulfing เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันที่จะร่วงลงมาโอเคจาก time frame week นะครับซึ่งผมเคยพูดในคลิปก่อนๆด้วยเช่นเดียวกันนะว่าทุกครั้งครับที่ราคามันดีดขึ้นไปครับแล้วมันร่วงลงมาทะลุต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในที่นี้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ คือเส้นสีเหลืองที่คุณเห็นอยู่นะครับส่วนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือเส้นสีส้มที่คุณเห็นอยู่เราลองมาสังเกตดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอีกครั้งนะครับตรงนี้ครับมันดีดขึ้นไปครับพุ่งไปถึงจุดสูงสุดตรงนี้ปุ๊บร่วงลงมาตรงนี้ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับแท่งสีแดงตรงนี้ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พอต่ำกว่าปุ๊บจะมีการดีดตัวขึ้นไปอย่างที่เห็นครับการดีดตัวขึ้นไปที่เห็นครับทำให้ร่วงลงมาแถวๆบริเวณจุดต่ำสุดตรงนี้ครับ นี่คือจุดต่ำสุด ผมนับตรงบริเวณแท่งเทียนนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยถ้าคุณประมาณเส้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันอยู่แถวๆราวๆเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย คือเส้นสีเขียว โอเคไหมหลังจากนั้นมันก็ดีดขึ้นไปครับ ดีดขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงจุดสูงสุดบริเวณนี้ครับ แล้วก็ย่อลงมาครับ จนแท่งนี้ครับต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือเส้นสีส้มตรงนี้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปครับ พอดีดตัวขึ้นไปสุดท้ายมันก็ร่วงลงมาครับ จะเห็นว่าตรงนี้อาจจะต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนาะ แต่ผมตีเป็นแนวแนวหรือว่าประมาณก็แล้วกันครับ จากนั้นก็ดีดขึ้นไปอีกครั้งครับ พอดีดขึ้นไปอีกครั้งปุ๊บ ตำแหน่งนี้ครับ ร่วงลงครับ เห็นปะต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือเส้นสีส้ม แล้วมันก็เลยดีดตัวขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ร่วงลงมาแถวๆบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สีเขียวคือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ พอมาถึงจุดสูงสุดนี่คือล่าสุดครับ บริเวณแถวๆ หกหมื่นห้าพัน ร่วงลงมาตรงนี้ครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ร่วงต่ำลงมา แล้วมันก็ดีดตัวขึ้นมา ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่ pattern นี้อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วในขณะที่ตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ คือกราฟ week ของมันยังไม่ปิดสัปดาห์นะ แต่แท่งเทียนสีแดงตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันตัดทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมาแล้ว ซึ่งมีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน จากที่ผมเคยบอกนะว่าถ้าบริเวณตรงนี้นะครับ อ่า บริเวณตรงนี้คือบริเวณแนวต้านที่มันเกิดขึ้นครับ แถวๆเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ของ Fibonacci นะครับ ถ้ามันคือแนวต้านที่เกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจาก pattern ตรงนี้เนี่ยมันเกิดเป็น bearish engulfing ก็อาจจะโดนตบกลับลงมาด้วยเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดว่ามันจะย่อลงมาแบบ worst หนักๆมากๆ คือร่วงลงมาแถวๆบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย คือเส้นสีเขียวตรงนี้ ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่น ซึ่งอันนี้ก็คือความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งเนาะ แต่ก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้มันจำเป็นต้องผ่านแถวๆประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ก่อน แต่อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ผมวิเคราะห์ให้คุณเห็นในมุมมองของผมว่าแนวนี้เนี่ย ศูนย์จุดสามแปดสอง นี่ครับคือแนวของเส้น Fibonacci ที่มีความสำคัญอยู่เช่นเดียวกัน มันยังไม่ทะลุต่ำกว่า ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าปลายสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากให้คุณดู time frame month นี่คือกราฟของ time frame month นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆในกราฟ time frame month นะครับ คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างครับว่าจริงๆแล้วครับ ทุกครั้งที่ราคาของ Bitcoin นะครับพุ่งสูงขึ้นสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้มันพุ่งสูงขึ้นจากแรกๆเนี่ยครับมันแนวราบนึกออกไหมพอราบปุ๊บขึ้นขึ้นสูงถึงจุดยอดตรงนี้ จุดยอดตรงนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ จะดีดขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกัน อ่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้อยู่ประมาณแถวๆเก้าสิบหกนะครับ จากนั้นมันก็ดีดขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งครับ คือจุดยอดสูงสุด ก่อนที่จุดยอดสูงสุดตรง เอ่อ จุดยอดครั้งแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะย่อลงมา พอย่อลงมาเสร็จปุ๊บ ดีดตัวขึ้นไปที่จุด top อีกหนึ่งครั้ง ไอ้จุด top หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็จะพุ่งตัวขึ้นไปแถวๆประมาณ เก้าสิบ กว่านะครับ เก้าสิบ กว่าโดยประมาณก่อนที่มันจะร่วงลงแรง เห็นปะ สังเกต อาร์ เอส ไอ ดีๆนะครับ จากนั้นครับ ขึ้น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 มาเรื่อยๆนะจนมาถึงตรงนี้ครับ อาร์ เอส ไอ บริเวณตรงนี้นี่คือจุดยอดนะครับอ่าแล้วมันก็ย่อลงมานิดนึงนึกออกไหมแล้วค่อยดีดขึ้นไปไอการที่ขึ้นไปถึงจุดยอดตรงนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าอีกแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไปครั้งที่สองที่จุดยอดตรงนี้นะครับก็คือ อาร์ เอส ไอ จะอยู่แถวๆอีกประมาณ เก้าสิบ กว่าอีกเช่นเดียวกันสังเกตดีๆนะครับมันมีการขึ้นนี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก่อนจะร่วงลงมานึกออกไหมอันนี้ก็ขึ้นครั้งที่หนึ่งขึ้นครั้งที่สองก่อนจะร่วงลงมาเห็นปะคราวนี้ครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับว่า ถ้าคุณสังเกตครับนี่คือจุดยอดของ อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าอีกเช่นเคยเห็นไหมอยู่ประมาณ เก้าสิบ ซึ่ง กราฟเนี่ยก็พุ่งสูงดิ่งขึ้นไปแถวๆประมาณ หกหมื่น กว่าจริงปะแต่ตอนนี้ครับ อาร์ เอส ไอ มันอาจจะย่อลงมาอย่างที่คุณกำลังเจออยู่แต่ณสภาวะปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่ได้เจอ อาร์ เอส ไอ ประมาณ เก้าสิบ กว่าในครั้งที่สองแปลว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันสำหรับภาพใหญ่ที่บ่งบอกว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกการตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวของคุณเนาะเพราะทุกการลงทุนมันล้วนมีความเสี่ยงคุณต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ยังไงก็ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมให้คุณได้เห็นครับว่านี่คือมุมมองส่วนหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ในเชิงของระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีปัจจัยลบ ในเชิงของระยะกลางก็อาจจะมีปัจจัยลบอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดเรามองภาพบิ๊กเลยภาพใหญ่เลยเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีปัจจัยที่แบบยังเอื้อหนุนอยู่ว่าราคาของ Bitcoin มีโอกาสที่จะเติบโตพุ่งไปอีกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและจากเมื่อสักครู่ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะได้เห็นนะว่านั่นคือมุมมองส่วนตัวของผมครับที่มองว่าไม่ว่าจะเป็น time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมาชนบริเวณแนวรับสำคัญอยู่ด้วยเช่นเดียวกันและในขณะเดียวกันมันก็โชว์ pattern ของ bullish engulfing ที่พร้อมจะกลับตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็เข้าสู่แดน oversold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ time frame day นะครับคุณจะเห็นชัดเจนด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดที่มันย่อลงมามันคือจังหวะที่ย่อจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันยังคงมีปัจจัยที่เอื้อหนุนให้ราคาอาจจะดีดตัวกลับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ใน time frame week คุณจะเห็นความขัดแย้งหรือความเสี่ยงบางสิ่งบางอย่างจริงแม้ว่าทุกครั้งครับที่ candlestick หรือว่าแท่งเทียนสีแดงครับมันร่วงลงมาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ครับมันมีโอกาสที่ราคาของ Bitcoin จะร่วงลงมาแตะถึงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งสิ่งนี้คือปัจจัยความเสี่ยงอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักลงทุนในระยะยาวคุณก็จะมองเห็นครับว่านั่นคือโอกาสในการที่จะเก็บเหรียญในจุดที่ถูกอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันแล้วผมก็แสดงให้คุณเห็นครับว่า time frame มันคือภาพที่ใหญ่ที่สุดครับสำหรับคนที่ลงทุนในระยะยาวจริงๆคุณก็จะเห็นว่ามันยังมีโอกาสนะครับที่จะเป็น upside ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันจะเสมือนกับกราฟลอการิทึมที่ผมเคยโชว์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูนะครับและสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ไปจนถึงกด Subscribe หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับและถ้าใครที่อยากจะปรึกษากันนะคุณสามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ข้างล่างนี้ อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาติดตามกันขอบคุณครับผม see you next time ครับสวัสดีครับผม